Attention! Hey boy. Mm. Okay. You on my level then shoot. I'm getting tired. 똑같은 질투. 더 높이 올라와. 공기도 달라. So high, I don't see you. You talking digits? Yeah, I kill it. Mean I spit like a villain. It's getting boring. 너무 매력 없는 너.
ที่จับได้นิ่งสุดแล้วเนี่ย ป้าจับอะไรของ
อย่าจับอย่าจับมาถ่ายอยู่
คู่นี้มันน่ารักจังเลย
ป้าจับอะไรของป้าเนี่ยขยับทุกตัวเลย
สองคู่คู่นี่สอง
อันนี้นี่นี่
มันไม่นิ่งให้เลย
หนา รัก หนอ
สามสอง
น่ารัก
หนึ่ง
นิ่งสุดแล้วเนี่ยที่จับมัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ดูมันเดิน พัฒนาการมันไม่ไว
นะนะอย่าเอาตัวจิ้มไป
สุดๆเลยพวกเนี้ย
นั่นตัวเจ๊เหรอนี่ตัวเจ๊เหรอ่
ใช
สุดๆเลยบนหัวมันเลย
ฟ้าจะปล่อยแล้วนะ
สามสอง
เป็นไงนิ่งปะที่จับนิ่งปะ
อย่าจับมันให้มันเดิน
ของวิ่ง
ที่จับมันนิ่งเลยตั้งนานแล้วนะอันนี้มันวิ่งเดน
ว้าย
น้องน้อง
จิ๋วหลิว เฮ้ยตัวนี้นิ่งอ่ะเป็นอะไรอยู่วะ
ม้าตัวนี้ไม่ต้องหงายท้องก็นอนได้นะ
สองตัวนี้
ตายแล้วมั้ง
นี่มันนอนหรือนั่ง
ตายแล้วมั้งเออ
มีฟันด้วยนะโอ้ยดูฟันดูฟันนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออไหนดูฟันดิ
นั่นเดิน
<laughs> ขอดูฟันหน่อย
นั่นนั่นนั่น
ชี้
อุ้ย
ยี
เงี้ยว
ฟันสองซี่
ตัวนี้มันไม่อ้าปากให้เห็นฟันเลย
เอาของพี่กี่
มามันหลายซีกเลย
อืมไอเปียกนี่เดินเร็วมากเลยอะ
เปียกเปียก
อืม
กินพอดี
จิ๋วแต่แจ๋ว
มาถ้าไว้บนมือเดี๋ยวมันจะ
ของจริง ใช่ไหมน้อง
ไม่ไหวแล้ว
อันนี้คนชื่อว่าแสบมากกว่าเลยไหม อ่ะ
เรียงกัน
อันนี้ไว้ข้างบนสุด
ไม่ไปขี้เขาสิ
อาชีเธอบอกมา
พี่ก่อน
แต่ชี้เขาเธอเธอไป
อะไร โหนิ่งกันเชียร์ยกเว้นต้นนั้น เอาเรื่องกระดูกกระดิกแล้ว
มันยังไม่ชินที่
วันมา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  วันไปแล้ววันไปแล้ว วันไปแล้ว
ไม่หมา
น้องแคะน้องแคะ
ไหนดูน้องแค่หน่อยเนี่ยโอ้โหไม่เห็นหน้าเห็นตาเลย
ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
ดำปิดปี
น้องน่ารักใช่ไหม
นี่ชิไวโนต
เอ๊ะของชี้เปล่าเนี่ย
จมูกขาวเลยนะ
ไม่ใช่ตัวนี้ก็น่ารักดี
ขาวจั๊วเลย
น่ารักดี น่ารักดีเหมือนกันตอนนั้น
ไอ้แซ่บ
จำชื่อได้ไงเนี่ย
number two อ้าวไป อ่าหันหลังหน่อย โอเคปล่อยปล่อยปล่อยดีดดีด
ไปเลยมั้ง
ตัวที่สี่
ออกอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยแล้ว
เฮ้ยมันมันปีนเว้ยมันปีน
สวยแล้วมันสิ
มันมันกลัวแล้ววางไว้
มันปีนขึ้นอะมันแคบไงมันก็เลยปีนได้
ไม่ยอมออกอ่ะ
มันอุดตันใน
ไหนมาดูดิ
ไหนดูซิ
ท่ออ่ะ
ดูดิจะเอ๋
จ้าเอ๋
ไม่เห็นอ่ะ
เอามา
ตัวนี้กระต่ายแคระ
เล็กที่สุด
ไซส์เล็กสุด
เล็กสุดในคอก
อ่ะไป
มาแล้วมาแล้ว
รวดเร็วว่องไว อืมคลิป โอเค let's go หันหลังไปดูหลัง ฆาตกรรม ตัดไม่ได้ฮะ
ตัดไม่ได้หรอก
ไม่
นอกจากใช้แบตเตอรี่ยนน่ะ
แบตเตอเลี่ยนของลูกอะเหรอ
อืม
อืม
แต่มันก็ไม่รู้สึกเจ็บเท่าไหร่หรือเปล่า
นิดนึงเพราะว่ามันเป็นเหมือนหมามันก็คือขนที่เป็นสังกะตังเนี่ยมันมันจะหลุดง่ายกว่า
มันจะดุ้งอ่ะ เอ้ย น้องลูบหัวไม่ได้แต่ตัวอื่นลูบหัวได้
ใจเย็นๆใจเย็น
มันมีลูบหัวแล้วมันดันอ่ะ อืม
ๆใจเย็นๆมีอยู่ตัวเดียวเลยเนี่ยเห็นไหมดึงมันก็ได้มันเป็นบางกระจุกอะ
มันเป็นตัวเดียวฮะ
เออ
สีขาว
เก็บไว้หน่อย
อันนั้นก็วุ่นวาย ดินดิน ขนเป็นสังกะตังนะคะต้องดึงนะครับ โหโหดีใจกว่าได้ออกสู่โลกกว้าง ตัวนี้ตัวชี้อะ มันจะไปอีกแล้วกี่มันจะออกข้างนอกกรงกี่ดูมัน
โอเคไปจำมาตัวนี้เดี๋ยวเขาจัดการดูแลเอง
ลูกหนานลูกหนาน
ใจเย็น มึงก็ช่วยรักษาความสะอาดให้มันเหมือนตัวอื่นหน่อยได้ไหมตัวสีขาวดูสะอาดแต่เขาเพื่อนแต่สกปรกซกมก
เออแต่ดึงแล้วดูดีขึ้นนะ
ตัวอื่นทำความสะอาดอะไรวะนี่
อืม เอาไว้ปั้นๆออกอ่ะ
มันเจ็บนะ
ก็
ปลาแม่มันกินอาหารอย่างเดียวเลยงำง
อืม
ยากัดรองเท้าไม่เอา ไปไปไปทางโน้น เฮ้ย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เออนอนตรงนั้นแหละ
โอ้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 
โอ้โหเจ็บ
จับไว้กี่
ปล่อยครั้งเห็นไหมครึ่งบนเริ่มดูดีแล้ว
อืม จริง
แล้วตาโคตรดุเลยตามสีฟ้าโอ้โหตามันน่ากลัว
ตาเงี้ยสา
ตาไซบีเรียนมันชอบมอง
ยิ่งตอนปลาเมื่อกี้จับคือน่ากลัวมากเลย
ตาเลือกมอง